สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมทางบุญนำโชคก็มาอยู่ที่วัดพระตงนะครับผมอ่าก็สิมาเบิงการอ่าล่ำถวายนะครับล่ำแก้บนละไปครับผมอ่าหลังจากมีทางช่องนะครับผมหลายๆท่านอ่าถือนะครับสามโตตรงงวดวันที่หนึ่งเมษาสองห้าหกห้าครับอ่า เดี๋ยวเป็นจังไดบุญนำโชคก็จะพาไปเบิงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะครับผมเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคครับอ่า แล้วทางบุญนำโชคก็จะมีข่าวนะครับผมอ่าของพระโต้งสำหรับอ่างวดต่อไปเนี่ยนะครับผมงวดวันที่ 16 เมษายน 2565เนี่ยครับผมอ่าอ่าข่าวเรื่องอ่าพระโต้งนะครับผมจะบ่ได้อ่ามาออกทางช่องนะครับผมอาจจะให้เป็น แนวทางตัวเลขมาเว้านะครับผม อ่าสิเป็นจังไดน่ะ เดี๋ยวบุญนำโชคก็จะพาไปเบิ่งครับ ผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะครับผม อ่ามื้อนี้ก็เงียบสงบดีครับผม อ่า ก็ร่มๆแหน่จักหน่อยนะครับผมกำลังเย็นสบายครับ เอานี่แหละครับผมก็เป็นอ่าทางทีมงานช่องนะครับ หลาย ๆ ท่านครับ อ่าที่ได้อ่า
สามล้านแตก
ได้ ได้หลายบ่ล่ะคุณแม่มื้อนึงอะนะ
สามล้านกว่า
แม่นบ่โอ้อ๋อ
ใจบุญ
ค่ะถูกหลายอยู่
จะอ๋อของของใจบุญ
ของใจบุญค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อเนี่ยแหละครับ ผม
ถูกหลายอยู่ค่ะทีมทีม
อ๋อ
อ่า
งานก็ถูกอยู่ค่ะ
ได้ทีมงานทีมงานก็ได้อยู่ได้ผู้ละนิดผู้ละน้อย แต่ไอ
ค่ะ
อ่าทางทางใจบุญเพิ่นเล่นหลายเนาะ
แมนแมน
ค่ะ
เพิ่นนี่แหละครับกำลังอ่าเตรียมโตวกำลังสีล่ำถวายกันนะครับผม
สามล้านแตกเลยเนาะมันบ่ใจบุญก็ได้
อ่า
ค่ะถูก
ไอตัวเลขนี่ไปได้มาแตาใส่ก่อนครับ
มันเป็นเลขพญานาคไหมค่ะ
อ๋อ เลขพญานาค
เพิ่นอ่า ค่ะ เพิ่นเพิ่นถูกมาสามงวดแล้วแต่ว่าบ่เชื่องวดนี้ก็เลยว่าโอ้ยนำหนักๆลงนำเพิ่นก่อนนะ
โอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าเพิ่นให้เลขมาบาดนี้แล้วทั้งทั้งเฮาก็ยังบ่เชื่อเพิ่นปานใด
ค่ะ แม่น
สองงวดที่แล้วเนาะบัดนี้งวดนี้ก็เลยว่าเอ้ยลองเสี่ยงนำเพิ่นเบิ่งดู
ค่ะ ค่ะแม่นบัด
บัดนี้เข้าตรงๆเลย
ค่ะ ตรงๆเลย618เลยค่ะ
อืมนั่นแหละครับ ผมก็คือเป็นทางอ่า ช่องใจบุญนะครับ ผม อ่า เพิ่นเล่นหนักว่าซั่นเถาะครับ ผมเพิ่นก็เลยได้หลายเพิ่นได้ตัวเลขเป็นตัวเลขพญานาคมาแต่เพิ่นก็ยังบ่กล้าบอก FC นะครับผมเนื่องจากยังบ่มั่นใจ อ่า เพิ่นมาบอกสามงวดแล้ว อ่า งวดนี้ก็เลยลองซื้อเบิ่งครับ อ่า ก็เลยเข้าอีหลี อ่า งวดหน้าเพิ่นสิมีแนวทางจั่งใดเดี๋ยวก็มีข่าวสารหยังก็ทางบุญนำโชคก็จะลงให้แหล้วครับผม อ่า ทางบุญนำโชคก็ได้อยู่ แต่ทางบุญนำโชคได้จากอ่าเลขของอ่าเซียนม่วนแจ้งวัฒนะครับ เป็นเลขตัวเดียวกันนั่นละบุญนำโชคได้โตดเนาะนี่แหละครับทางทีมงานกำลังจุดธูปจุดเทียนบอกนะครับผม ว่าสิมาล่ำแล้วเด้อมื้อนี้ว่าซั่น
ได้โชคได้ชัยนะครับเลขปู่พญานาคเนาะครับเนาะ
นี่แหละครับ ถือทุกคนเด้อครับนี่ที่เห็นนี่ที่มาล่ำนี่ถือผู้ละสองบาทครับนี่แหละอ้าวนี่แหละครับ ผมก็อยู่กับอ่า พี่ข้องผ้ารวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้จักบาทในถามแนวเบางนึงอะนะ
โอ้ได้มาหลายแล้วค่ะ
โอ้
<laughs> พอได้ค่าน้ำมัน
บ่กล้าฮอด โอ้นั่นล่ะครับ ทางทีมงานอ่าก็ได้เบิดทุกคนเนาะครับ
ค่ะ
ผม
ค่ะพอได้ค่าน้ำมันละค่ะ
อ่า อ่าหลังจากอ่าได้ตัวเลขของพญานาคมานั่นบ่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ได้พูดละน้อยค่ะ ก็ยังบ่มั่นใจปานใดก็เลยงวดนี้ล่ะค่ะว่าจิจัดหนักๆ
อ้าวจัดไปเนาะ
ค่ะ
ครับโชคนะครับ ว่าได้ได้เท่าไหร่ได้เป็นเป็นจังไดน่าอ่า
โอ้ยได้พ่อค่าน้ำมันครับ
โอ้ได้พ่อค่าน้ำมัน
ครับพ่อได้ค่าเติมน้ำมันนั่นแหละ
ได้พ่อสองแสนถึงบ่ถึงบ่สองแสนบ่
โอ้ บ่ปานนั่นครับบ่ปานนั่น
ฮะ โอ้นี่แหละครับ
ครับผม
อ่าทั้งคนมีโชคกาอ่า ได้โชคได้ลาบอยู่นะครับ ผม อ่าสี่แสนกว่าบาทนี่ละคิดว่านะเออเพราะว่า ไอ้ทั้งคนมีโชคนี่ได้โตดเนาะ
ครับ
อ๋ออันนั้นล่ะครับ อ่าแล้วแล้วงวดหน้านี่สิจังได
งวดหน้าก็รอติดตามครับ
เสียเสียอัดหนักๆบ่
ตอนนี้
อ๋อ
กำลังติดตามตัวอ่าแนวทางตัวเลขพญานาคอยู่ครับ
โอ้โอเคครับ
ก็กำลังกำลังแห้งครับ
อ่าโอเคครับ อ่าเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวกะจะพาไปติดตามกันต่อ
ครับผม
ลาบูชาบูชายอก่อนลูกลำก่อนบวงสรวงเจ้าองค์เทวาสีลีสีสีสีชัยมงคลลีที่ดนสำเร็จมนตราก่อนอันใด
นี่สิพาไปเบิ้งไอ้ผู้เพิ่นถือกหลายเลยเห็นรถตู้เพิ่นจอดอยู่นี่ละสิย่างไปเบิ้งกันดิอืมคุณน่ะรถตู้คันบักใหญ่
ได้รถตู้ไหม
อืม
เต็มเต็มๆครับเพิ่นได้
คุณนันรถตู้ไหมค่ะ
รถตู้คันนี้แหละครับ
เปิ้นผูก
ว่าเพิ่นซื้อสด สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาให้สัมภาษณ์จากบาทเนี่ยผู้ดวงเฮงนะ
อ้าว
เอ้ยก็ว่าแม่นไผเนาะเออ
เอ๊ะ มาจอดรีไว้อยู่วันไหนกันนำ
เออ
เอา
ก็ว่าแม่นไผ
โอ้
เออ
โอ้
โอ้
นาบุญพารวย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ก็
ค่ะสวัสดีค่
เออ
เป็นตาย่านแต่กล้องตำราบอยู่
ะ
ครับ
วนสัมภาษณ์ทั้งเดียวกันบ่ได้วนสุดท้ายไป
เออ อืม
โอ้ตายตายตาย
เอากระทำตัวนะพูดดวงดีดวงเฮงเนาะครับเนาะ
ผู้ใดหลายเนาะ
เอาการว่าเพื่อนถือกระถืออยู่น้ำกันทุกคนอยู่แม่นบ่
เออ
เอาเอาลงลงมาบอกให้ฟังเนี่ย
ผู้หลายแล้ว ผู้ได้หลายนี่แล้ว
ลงมาบอกให้ฟังเนี่ยเป็นจังไดไอ้
เออยังแม่นไม่แม่นบ่ล่ะ FC สิบ่ปล่อยก็บ่
อืม โอ้ ย
ฮะ
บ่ล่ะค่ะเพราะว่าก็
งวดหน้าค่อยตามงวดหน้าค่อยตาม
ถูกหลายเนาะ
อืมเอาเอาเอาสนเอา
อ๋อ
บ่บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเปลี่ยนมาจังได
เอาถอยมา
FC จะปล่อยฟ้าวปล่อยกันเด้อเอาเอาสั่นมา
อ่า
คือคืออัดเอาสามตัวแข็งๆค่ะแท้ที่
เอานี่ละยืนอยู่นี่ละ
เออบ่มันมีที่ไปที่มาอยู่เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเอาเอาสั่นก็สั่นปูศาสตร์สัมภาษณ์ดีๆมาสั่นนะ
เอา ฮะเอาของสั้นบ่อืม
เอาเอา
ปูศาสตร์เว้าสู่กันฟังดีๆ
ผู้ศาสตร์
เจ้าทางตัวเลขบ่ไปไกลดอกค่ะ
ปฏิว่าคือร้อยสิ
พี่น้อง FC อยู่นำอาจารย์นี่ล่ะค่ะ
อืมเอาปูนี่ละ
บ่ที่จริงก็เป็นเลขเป็นเป็นเลขพญานาคนั่นล่ะเลขเลขเพิ่นฝันเพิ่นฝัน เพิ่นฝันในเพิ่นฝันเกี่ยวพญานาคนะมีคนให้มามีคนให้มาแต่ว่าเพิ่นถือมาสามงวดแล้วเด้เพิ่นถือมาสามงวดแล้วเจ้าของเขาก็มาตามงวดนี้บัดนี้เพิ่นก็ให้มาทุกงวดนั่นล่ะสามตัวตรงสามงวดไหม
อื
คือ
ม
เป็นตะวัน
ว่าสองงวดก่อนนี่เพิ่นบอกมากอะยังบ่เชื่อเพิ่น
บ่บ่เสียบ่บ่ได้ซื้อ
อืม
งวดนี้ก็เลยถือเอาเบิดเลยแมันบ่
มื้อนี้ร่องงวดนี้ร่องเบิ่งก็น่าสนอกว่าได้ก็ให้มันได้เงินล้านรถว่าสนอก
อืม
เออมันมันก็บังเอิญเพิ่นถือตัวตรงกับอีกแนวหนึงที่เว้าให้ฟังว่ามัน
เอา
มันไปตรงกันกับเลขไอ้เซียนม่วนแจ้งวัฒนะนี่
โอ้ก็เลยมั่นใจเข้าไปอีก
เสีย ก็เลยมั่นใจมันไปตรงกันกับเลขเซียนม่วนแจ้งวัฒนะเซียนม่วนแจ้งวัฒนะให้มาสี่หาหางนี่ล่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าตลอดเซียนม่วนเข้าสองงวดติดเลยเด้
อืม
เลขสองเลขสามตัวแล้วนะ
ค่ะ
เจ้าของคนพันมากเลขสามตัวนะมักโลภเนี่ยจักหน่อยนะ
อืม
อืม
เอาเสียกับบ่เสียใจ
กาว่าซื้อเที่ยนึงเอารวยโลดว่าซั่นดอก
ก็จังสั้นล่ะ แต่ว่าก็ปีหนึงก็บ่ถือก็สี่เที่ยดอกสามเที่ยสี่เที่ยนี่แหละส่วนมากมันสิถือตรงๆสิมันหายากเด้โดยส่วนมากก็สิถือต้นมา
อืม อืม ครับ
วันนี้มันผันถือตรงๆซะนะ
เอาแล้ววันนี้มาเขามันมีที่มาที่ไปจังไงวะครับลองเหลาสู่ฟังจักหน่อยเนี่ยนะ
อ่ะมันมันเป็นเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟัง
ผมก็อยากหูแท้
ที่ไปที่มานี่ มันเป็นเลขไอ้อ่าไทบ้านเดียวกันกับทั้งทั้งเมีย เมียก็คือบุญนำโชคนั่นล่ะ
ค่ะ
หมอแม่น
อ๋อบ่แม่นบ่อ่ะ
โอ้ย
เมียเมียก็คือใจบุญเว้าผิดอ่าอ่า
ใจบุญ
ว่า
เมียก็อ่า
ว่าทำแม่งทำแม่งเนี่ย
ว่าอยู่บุตรน้ำโชคมันยังคือยางกังกะกังกะ
อ่าอ่ามันเป็นคือมันเป็นเลขไอ้ไทบ้านเดียวกันกับเมียอ่าเมียก็คือใจบุญนำโชคเนาะ
ค่ะ
อ่า
เออ
อ่าเมื่อเมื่อนี้นี่ สาเหตุที่มาล่ำมือนี่เออพาเขามาล่ำก็เลยมาจอดรถลี่ไว้พี่ แต่ที่จริงรถก็ออกออกมาแต่โดนและละแต่ว่างวดนี้มันมาติดตัวตรงกับพ่อได้หักลบกบหนี้
อืม
เขาไฟแนนซ์เขาจังซี่นะ
อืม
ที่จริงนี่ก็ตีกน้ำอาจารย์โต้งอยู่แต่ว่ามันถือบ่หลายเลขสองตัวเขาก็ซื้อไว้สี่ห้าพันสินะหมายถึงว่าเงินถือดิ
อืม ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยถือบ่หลาย
เอาคือหักหลายแต่ไฟแนนซ์หักเป็นล้านเอาโลด
ใช่กว่า
คือหักให้เขาหลายแต่เป็นล้านเอาโลด
รถบ่ได้ดาวนะรถเอามาขี่รถวันนี้ก็ไปหักลบกบหนี้เขามันก็หลายแน่นตัว เออรถออกมาขี่รถนะบัดนี้ก็เลยว่าโอ้งวดนี้มันก็พอได้อยู่ก็เลยไปหักลบกบหนี้เขา
อืม
ให้มันจวงซะสนอกเจ้าของก็เอาเข้าห้อยเกียร์กินไปจังกันบัดช่วงนั้น
อ่าเป็นไทยเลยมาบัดนี้เป็นไทยเลยถือเลขเทื่อเดียวเป็นไทยเลย
อ่า อืมก็เลย นั่น แล้วที่จริงแล้วเลขเพิ่นให้มาสามงวดแล้ว
อืม
เขามาสามงวดแล้วกะความปึกของเจ้าของเนาะความเอาง่ายๆว่าบ่มีวาสนาหรอกไปไอ้สองงวดที่แล้วนะแต่ว่าซั่นก็โอ้สิได้เงินหลายบาทอยู่ที่บัดนี้ก็เลยบ่บ่เชื่อเขาเจ้าก็เลยบ่ได้ซื้อนำ
ค่ะ
นะงวดที่แล้วนี่ก็บ่เชื่อก็บ่ซื้อนำมาบ้างวดนี้ลองมันก็น่าว่าซั่นดอกว่า มันบ่ลองมึงหน่อย
สาม
มันก็บ่เสียหลายปานใด
ดิว่าซั่น
เออสามงวด
ฮะ
มันก็บ่เสียหลายปานใดมันบ่ลองเบิ่ง
แล้วติ
เออ
ก็ได้
ก็ลองเบิ่งกับบัดนี้ที่จริงแล้วบ่แม่นตัวผมซื้อดอกผมซื้อเลขมันบ่หมาน
โอ
ให้เมียซื้อ
้ ว่าจังซั่นเนาะ
อ่านะ ก็เลยมาปรึกษากันว่าลองมึงดูถูกก็ให้มันถูกโลมีก็ให้มันมีด้วยซั่นดอก ก็เลยตัดสินใจพรวดพลาด แต่ว่า FC ก็บ่ต้องน้อยใจอ่าสาเหตุที่บ่ได้ลงให้ FC เบิ่งเนี่ยเอาเจ้าเป็นคนเป็นไทยทำ YouTube แท้ๆคือบ่ลงให้ FC เอาอักเอาแต่เจ้าของบ่ปฏิว่า ที่จริงแล้วนะอย่าบ่เสียใจเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ลง
อืม
ตัวเจ้าของเลขนี่ว่าบอกว่าอย่าลง แต่ว่าเพิ่นก็ให้สัญญากันว่า ถ้าเลขถึงงวดนี้เนี่ย
สิให้ลง
เลขถึงงวดนี้ลงเลย
อืม
เลขถือคันเลขค่อยเข้างวดนี้ค่อยลงค่อยให้ลงแท้เพิ่นวาจั่งซั่น
ครับผม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ไปแก้บนมาแล้วที่เพิ่นก็ไปบนเอาคือกันพญานาคที่เพิ่นมองไปเพิ่นไปบนพุ่นละ
อ๋อ
มาเข้าฝันเพิ่นแต่บอกก่อนนะว่าเลขทุกนี้เป็นเลขฝัน
ค่ะ
อ่าแต่ว่าที่เพิ่นไปแก้บนมานี่เพิ่นได้เลขทูปมาบัดนี้
อ๋อ
อืม
มันก็เป็นสองแง่สองมุมนี่บัดนี้ก็สิเป็นเลขสองตัวที่บัดนี้
อ๋อครับแม่นแม่น ครับ
เลขทูปเพิ่นก็ได้มาคือกันเพิ่น
เลขทูปได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง
ครับ
อ่าแต่ว่าในส่วนอ่าเลขฝันนี่เพิ่นยังบ่ฝัน
ค่ะ
อืม
อ่าถ้าเพิ่นฝันแล้วสิฟ้าวลงให้
ครับผม
แต่ว่าก็บอกก่อนเด้อถึงเพิ่นสิบ่ให้สัมภาษณ์เอาเสียงเนี่ย แต่ว่าคันได้ตัวเลขมาเว้าสู่กันฟังสิก็เอาเนาะ
เอา
ครับ
แต่ว่าก็
ครับ
จะต้องจังซั่น
ยืนยันว่าเป็นเลขเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ครับผม
อ่าถือว่าผิดก็อย่าว่ากันเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ตัวเฮาก็เสี่ยงโชคคือกันไผก็ได้
ฮอดโดน
เออหั่นนะ
ครับ
ตอนแรกก็สิเอา
แม่นครับแม่น
อืม
เป็น
เอาไงว่าทีมงานช่องนี่ข้อมูลที่ได้มานี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น
เรื่องจริงเรื่องจริงแต่ว่าที่กล้าลงทุนนี่มันมาตรงกับเลขเซียนม่วนรามินอ่าเซียนม่วนใน
อ่า ครับ แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะน
ครับ
ครับผม
อ๋อตรง
ำอ่านะเพราะว่าเพิ่นเซียนม่วนเพิ่นก็เข้าสองสามงวดเลยเด้เลขสามตัวนี่เซียนม่วนนี่อย่าไปมองเลขสองตัวให้มองเลขสามตัวเลยเพิ่นถือตลอด
เพิ่นไอ้เลขส
อืม
อ่านะมามันมาตรงกันคักแน่แต่ว่าเซียนม่วนถือโต๊ดซึ่งบุญนำโชคเองก็ถืออยู่ดิ
อ่า ถือกอยู่ถือกอยู่ผมถือกอยู่
อ่าก็ก็ได้อยู่แต่ว่าได้โต๊ดล่ะอ่าดูน้ำโชคก็ถืออยู่บัดนี้ก็เลยบุญนำโชคเอามาเว้าสู่ฟังที่จริงที่ไปที่มาของเซียนม่วนนี่ก็คือ บุญนำโชคนี่แหละเป็นผู้ผู้พาไปสัมผัสอ่าก็เลยได้ทั้งคุณมาแน่มาหยิบใส่ทั้งพี่บ้ามาตรงกันมันมาตรงกันข้างแน่แต่เลขตัวนี้เซียนม่วนก็เน้นอ่าเลขนี่เนาะ
ครับ
อ่า เลขไอ้
แปดหนึ่งหก
อ่าแปดหนึ่งหกนี่แหละเพิ่นเพิ่นเพิ่นเน้นแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวโตดนี่
ครับ
เพิ่นเพิ่นเขียนซับไปซับมาอยู่นะ
อ่า
อืม
อ่าแต่ว่างวดนี้ล่ะงวดเฮาสิเอาที่เด็ดเฮากลับไปเบิ่งเซียนม่วนนำ
ค่ะ
ว่าเซียนม่วนไหนมาตัวใดแล้วก็เอ่อมาตรงกันว่ากันตรงกันนี่เฮาก็สวัสดีครับเว้ย
มันตรงกันบ่เนาะ อืมจัดการเลย
มูด จัดการเลยวันเถอะบัดนี้เลขที่เพิ่นได้มาแล้วนี่ เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังโลดดอก
ค่ะ
เออเมื่อเมื่อบ้านเพิ่นไปแก้บน
ครับ
อืม
เพิ่นไปแก้บนเพิ่นก็ได้เลขมาอยู่แต่ว่าเลขถูก
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ทำว่าเบิ่งเลขฝันอีกทีหนึงว่าสิเป็นจังได
ว่ามันสิตรงกันบ่เนาะเป็นตา
แม่นแม่น
แต่บ่ทันได้ฝันแม่นบ่
ลงทุนบ่
แม่นเฮาเว้าเรียงเลขสามตัวเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับ
อ่าผู้ใดสิไปตัดซื้อสองตัวก็แล้ว แต่ผู้ถนัด
อืม
ค่ะ
แต่ผู้ขานี่มากเลยล่ะสามตัวมันจะค่อยได้เที่ยละหลายบาท
ค่ะเอาติดใจว่าเข้าไป
เออเออ เอาเอาเอาขอขอตัวเลขเพิ่นหน่อยที่เพิ่นโทรมาบอกวัน อืม
อืมศูนย์ศูนย์เก้า
เดี๋ยวเด้อวันนี้เด้ออยู่ไสบุล่ะรอแล้วก็ได้
คือบ่จดให้ว่าติ
อยู่หม้องไหนล่ะตาข่อยแห้งบ่ดี
อืม
โอ้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่า มีสองยอดก็คือยอดเพิ่นรวบรวมเงินไปเฮ็ดบุญ เนาะก็คือได้เก้าห้าเก้าหก
อืม
เลขเลขยอดเงินไปเฮ็ดบุญเด้
หัวเก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
หัวมันมาตรงกับสูเสียเศษงวดที่แล้วตัวนี้เป็นประสาทอยู่นั่น
แมน
อันนี้ตรงก็เลข
แต่ว่าตรงอันนั้นแล้วว่าพ่อมาบังเอิญกับเลขธูปเพิ่นขอโชคขอชัยเนี่ย จุดธูปไอ้ไข่เนี่ย
ครับ
เลขธูปไอ้ไข่ได้ศูนย์เก้าห้า
อื
โอ
ม้
เห็นไหม
เก้าห้า
อืม
อืม
อืมกันผู้ใดมักซื้อสามตัวก็ซื้อศูนย์เก้าห้ารถแล้วล่ะ
เก้าห้าเก้าหก
ผู้ใดมักซื้อตัวเดียวก็ซื้อห้ารถหรือซื้อเก้าไปรถชีนะ
อืม
เอ่อ
อ่าซื้อตัวเดียว
อืม
อ่านะ
เลขสามตัวศูนย์เก้าห้า
ที่จริงแล้วนี่ยอดทำบุญนี่มันบังเอิญมาตรงกับเลขธูป
อ่า
อ่า เป็นเก้าห้าเก้าหกเพิ่นตะ
ครับ
อืม
อ่าเพิ่นหลังจากที่จุดธูปแล้วคือแม่นหลังจากที่ถวายเพิ่นถวายผ้าป่าก่อนบ่เพิ่นถวายผ้าป่าก่อนค่อยมาจุดธูปบ่
แม่นค่ะ
อืมเพิ่นถวายผ้าป่าก่อนค่อยมาจุดธูปนี่มันเป็นความบังเอิญอยู่นี่เนาะ
ค่ะค่ะบังเอิญสิได้โชคกับบ่จัก
เพิ่นบอกว่าคันได้น่ะสิฟ้าวโทรมาบอก
เมื่อกี้ก็ตรงกันทูบกับฝัน
เลขสามตัว
อืม
โอ้งวดที่แล้วนี่ธูปกับฟันตรงกันบ่
ทูบทูบได้สองแปดหกแต่ฝันได้หกหนึ่งแปดว่าสั่นเพิ่นโทรมาบอก
อืม อืม แล้วก็มันใกล้เคียงกัน เพิ่นเพิ่นจุดต้องธูปนะแต่ว่าก็สิจัดจุดเที่ยเดียวนี่ล่ะเพิ่นบ่จุดซุมื้อดอก
ค่ะ
อ่าคันจุดซุมื้อนี่ย่านได้เอาปิกอัพใส่เอาอยู่นะเอากัน
เอาถือให้ทั้ง FC เบิ่งชัดๆเนี่ย
โอ้นี่บ่เลขบ่เออเอาเอานี่เด้อซุ่มซุ่มเข้ามาเบิ่งเด้อ
เอางวดนี้หาเพิ่นได้นำเฮาอือ
นี่เห็นชี้รถนี่มันค่อยจังนี่
หันมาทางพี่เนี่ยค่ะ
เออเออ
นี่เอาทั้งพี่
ไกลมา
เออซ่าซ่าซ่า
ก่อนนี่
เออซาซาเด้อค่ะอย่าพึ่งเด้อ
ซ่าซ่าซ่า
อืม
โอเคค่ะ
เบิ่งเอาเด้อ อันนี้คือคือเลขสายพญานาค
ครับ
ค่ะ
ที่ที่อ่าผมได้โชคนำนี่แหละ
ครับ
อืม
เลขสายพญานาค แต่ว่ายังบ่เป็นเลขฝันเด้
ครับ
อ่าเป็นเลขเพิ่นเสี่ยงโชคจุดธูปแต่ว่าสาเหตุเป็นหยังคือเอาเลขตัวนี้มาบอกก่อนก็คือเลขผ้าป่ามันมาตรงกับเลขธูปเพิ่นอ่ามันก็เลยก็เลยเอามาเว้าสู่กันฟังก่อนให้ติ๊กไว้สักวันจะฟ้าวไปซื้อ
ค่ะ
อ่า
ไป
มาเบิ่งว่าเลขฝันเพิ่นสิตรงกันบ่สินะ
เอาไปซ่อมมันก่อนว่ามันสิมาตรง
เอาไปซ่อมเบิ่งก่อน
กันบ่
นี่นะ
ค่ะ
เก้าห้าเก้าหกอ่า
เก้าห้าเก้าหกคือยอดผ้าป่า
อ่าศูนย์เก้าห้าคือเลขทูป
ศูนย์เก้าห้าคือเลขธูป
อืม
อืม เลขธูปของคุณไข่
อืม
ลงต่ำเลยค่ะ ลงต่ำให้กอง
บ่
ตั้ง
ที่นี่ของทางนี้ครับ
เอาเอาซองซองแนะนำนี่ซอง
โอ้บ่เอา
ซูมจักหน่อยนะ
แนะนำเอา
เอานี่เด้อนี่เด้อมีไผอยากถามอีหยังอีกบ่บัดนี้
ค่ะบัดนี้เพิ่นมีนัดมีหมายกันบ่ว่ามื้อใดเพิ่นสิ
เมื่อไหร่มันสิฝันบ่
อัน อันอันนี้จังซี่ก็สิเว้าตามหลักเนาะอ่ะฝันนี่มันบ่กำหนดมื้อบ่ได้นี่แล้วแต่มันสิเกิดจากฝันนี่ลงหัวลงมื้อใดค่อยฝันก็มันก็บ่แน่เนาะ
โอ้ยเนาะ เออ
ประ
อ่าเพิ่นบ่นัดว่าเอ๊ะมื้อนี้สิฝันเลยนี่สิบ่ได้ว่าอืม
ประมาณก้อนเลขออกสองสามหมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิบอกประมาณเลขก้อนเลขออกสองสามหมื่นจ้ะ
อืม
อันอันนี้บ่แม่นว่าชักชวนพ่อแม่พี่น้องไปเสียเงินเสียทองเด้อตัวแอดเองแอดก็กล้าได้กล้าเสียแนวคนมักเลขเนาะก็ความหมายก็
แต่กับมึงก่อนอยู่
คือ คือวัดอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าไอ้ชักชวนกันมาเรียนดึกดึกๆเอาโลดบ่แม่นจังซั่นดิบ่แม่นเนี่ยดึกเอาดึกเอาโลดบ่แม่นดิต้องใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนลางเทื่อมันบ่ตรงกันอ่าผมเชื่อว่าคนที่เบิ่งผมอยู่ตอนนี้ทั้งเบิดเนี่ย คนดวงสิบ่ดวงบ่ดีพร้อมกันดอก
ค่ะ
เนาะ
เออก็สิผู้มักก็สิฟัง
คือจังผมนี่ล่ะสามงวดเป็นหยังค่อยมาซื้อแต่งวดนี้เอา
อืม
สองงวดเป็นหยังคือบ่ได้ มันเปลี่ยนซั่นดิเพราะว่ามันยังบ่ถึงวาระแล้วก็ยังบ่ถึงโอกาสนะ
บ่ทันได้ถึงคิวเฮาว่าเท่าไป
ครับยังบ่ถึงคิวเฮา
ค่ะ
เห็นบ่เห็นชัดบ่เนี่ย
เห็นครับ
ค่ะ
เห็นอยู่เนาะ
ค่ะ
อ่าคันเห็นแล้วก็เท่านี้ตัว
อ่านี่แหละครับผมก็คืออ่าการล่ำถวายอ่าล่ำบวงสรวงและก็อ่าที่ว่าถือเลขนะครับผมสามโตวตรงอ่าบานีข่าวเรื่องเล่าของพระโตงนะครับผมก็คือช่วงงวดนี้พระโต้งคืองดให้สัมผัสนะครับผมแต่สิให้โตเลขมาอยู่ เดี๋ยวคันมีความเคลื่อนไหวกับโตตุเกี่ยวกับอ่าโตเลขของพระโตงเนี่ยบุญนำโชคก็จะเอามาลงให้เบิ่งครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผมอ่าก็ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ที่ติดตามจนจบครับสำหรับคลิปหน้ามีหยังกะถ้าเบิ่งกันเนาะครับผมอ่าอ่าขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ.